สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom นะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะทำคลิปนะคะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะคะของตัวเองนะคะที่ยื่นถอดถอนวีซ่า2ปีเป็น10ปีนะคะของคนที่ทำวีซ่าแต่งงานมาที่นี่นะคะก็ อยากจะอัปเดตนะคะเดี๋ยวให้ดู คลิปก่อนหน้านี้นะคะที่เราทำนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ ชมปัจจุบันค่ะว่าตอนนี้เอกสารถึงไหนแล้วนะเดี๋ยวดูคลิป
กรีนการ์ด2 ปีหมด
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ
ไปดูพร้อมกันนะคะ
ว่าต้องต่ออายุกรีนการ์ด2ปีเป็น 10 ปี ต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คือ Copy เป็น Copy นะคะ ไม่ต้องเป็น Original นะคะ ถ้าเป็น Original ก็ต่อเมื่อ ทาง USCIS เขาร้องขอมานะคะ เพื่อส่งไปนี้คือให้เป็น Copy ทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบ่งเป็น 2 ส่วนของ Malihom ก็จะแยกให้แบบเป็นเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ จัดให้เรียบร้อยแล้วก็แม็กอันนี้เป็นส่วนเอกสารยืนยันความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอกสารส่วนแรกที่เกี่ยวกับพวก ใบสมัครแล้วก็ ส่งเรื่องนะคะ แล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งสอง ก็มันจะมีเดี๋ยวให้เห็นใต้คลิปนะคะ ที่อยู่ที่จัดส่งไปนะคะ ในแคลิฟอร์เนียนะคะ ในเขตแคลิฟอร์เนียว่าส่งไปที่ไหนนะคะ มันจะมีส่งแบบ FedEx นะคะ แล้วก็ส่งแบบ USPCIS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูใต้คลิปนะคะว่าเอกสารส่งที่เราส่งไปเนี่ยคือส่งไปที่ไหนได้ที่ไหนบ้าง ของ Malihom เลือกในการส่งคือ FedEx นะคะทุกคน เราเลือกส่ง FedEx ก็คือเราได้ซอง FedEx มาแล้วก็รวบรวมเอกสาร เดี๋ยวเราจะ จัดส่งเอกสาร FedEx ไปให้ทาง USCIS ส่งไปในวันพรุ่งนี้นะคะ เรา Malihom จะมาอัปเดตทาง
โอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะก็คือหลังจากที่คลิปครั้งที่แล้วนะคะที่เราทำคลิปไว้เมื่อปีที่แล้วเลยนะคะเดือน9เราส่งเอกสารรวบรวมเอกสารส่งไปวันที่1กันยายนนะคะ1st of September ปีที่แล้วนะคะ2020นะคะทุกคน หลังจากที่เขาทาง USCIS รับเรื่องวันที่9นะคะ9เดือน9ปีที่แล้วนะคะ หลังจากที่รับเรื่องแล้วเขาก็จะส่งเมสเซจนะคะกลับมาที่เราว่าเขารับเรื่องแล้วนะพอหลังจากที่เขารับเรื่องแล้วหลังจากนั้นนะคะประมาณ1อาทิตย์นะคะวันที่14เดือน9เขาก็ส่งเอกสารตัวนี้มาให้ค่ะ ซึ่งเป็นเอกสารที่เรียกว่า extended มีอายุ 18 เดือนนะคะซึ่งใช้แทน Green Card 2 ปีที่หมดอายุไปนะคะก็อายุของมันคือจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ Green Card เราหมดอายุนะคะแล้วก็นับไป 18 เดือนนะคะใช้แทนใบ Green Card เวลาเราออกนอกประเทศนะคะก็ใช้แทน แทน Greencard ได้เลย ระหว่างรอ Greencard 10 ปีอนุมัตินะคะ ก็หลังจากที่เรารอมาแล้ว 8 เดือนนะคะ วันที่ 15 เดือน 5 ที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ทาง USCIS นะคะ เขาได้ส่งคือวันที่ 15 เดือน 5 นะคะ เขาได้ส่งเอกสารแบบฟอร์ม 1-797C นะคะ มาให้กับทางเรานะคะ ทุกคน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเอกสาร ASC Appointment Notice นะคะ ซึ่งเป็นเขาบอกว่า when you appear at the ASC for biometric submission, you must bring นะคะ you must bring this appointment notice ก็คือต้องนำตัวเอกสารนัดใบนัดตัวนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ if you receive multiple ASC notice, bring all notice to your first appointment. And ข้อ 2 นะคะ ให้เตรียม photo identification. Your biometric will not be corrected without identification นะคะ ให้เตรียม ID card นะคะ ก็คือสมมุติถ้าเรามีใบขับขี่นะ มันจะเป็น real ID ใช่ไหมคะ เราก็เตรียมใบนั้นไป หรือไม่ก็ให้เตรียมเอกสารที่เป็นยืนยันตัวตนตัวเองนะคะ ตัว Greencard 2 ปีนะคะ ให้เตรียมตัวนั้นไปด้วย หรือไม่ก็ถ้าสมมติถ้าเราไม่มีidentification นะคะใบขับขี่ของอเมริกาก็เตรียมพาสปอร์ตนะคะ ไปของเราไปนะคะ ก็เพื่อยืนยันตัวตนนะคะว่าคือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีรูปภาพที่รับรองโดยgovernment นะคะทุกคน แล้วก็เขาให้นำตัวนี้ไปนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาขึ้นบอกว่า code 3 code 3 นี่หมายถึงการให้นำแบบรูปภาพ แล้วก็ไปปริ้นลายนิ้วมือนะคะ ลายนิ้วมือแล้วก็นิ้วชี้ แล้วก็ปริ้นลายนิ้วมือนะคะ เพื่อเป็นการเก็บเอกลักษณ์บุคคลนะคะของUSCIS นะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้คือเหมือนแบบเขาจะนำตรงส่วนนี้ไปเช็คแบบว่าเรามีการคดีอาชญากรรมของ FBI นะคะ ก็คือเป็นการตรวจสอบว่าเรามีทำอะไรผิดอะไรหรือเปล่านะคะ เป็นการตรวจสอบของทาง USCIS ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้มาอัปเดตนะคะ คือเราได้ไปพิมพ์ลายนิ้วมืออาทิตย์หน้าแล้วนะคะ วันที่ 6 อาทิตย์เขานัดนะคะ ก็คือวันที่ 6 นี้นะคะ 6 เดือน เอ้ย 8 เดือน 6 นี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวสมมติถ้าไปแล้วคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เราไม่แน่ใจว่าแฟนเราจะสามารถเข้าไปได้ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็แต่ตรงนี้คือที่เราเข้าไป เข้าไปเช็คข้อมูลนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีเป็นส่วนของเรื่องการสัมภาษณ์นะคะ เหมือนไปปริ้นลายนิ้วมือนะคะ เพื่อตรวจสอบเอกลักษณ์บุคคลนะคะ แล้วก็ไปเซ็นเพื่อเป็นแบบเก็บเป็นหลักฐานไว้กับทาง USCIS นะคะ ว่าตรงนี้อันนี้คือตัวเราแล้วก็เอาไว้เพื่อที่จะปริ้นในส่วนของการ์ดบัตรเขียวตัวจริงนะคะ แล้วสมมุติถ้าหลังจาก นัดนี้แล้วนะคะ สมมติถ้าทางเขาตรวจสอบแล้วเขาไม่ request เอกสารอะไรเพิ่มเติม หรือไม่ถ้าเขาต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติม เขาก็จะส่งแจ้งเรามาอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการถอดถอนวีซ่า 2 ปีเป็น 10 ปีนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ของตัวเองให้ฟังนะคะ ในส่วนของเรื่อง Greencard 10 ปีนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังทำ Greencard อยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาความรู้ใส่ตัวนะคะ ทุกคนก็หวังว่า เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามีอัปเดตอะไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะ สมมติถ้าได้รับ Greencard ตัว Greencard ใบแข็งตัวจริงแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตไทม์ไลน์ทั้งหมดตั้งแต่แรกยันได้รับ Greencard นะคะ ถ้าไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ รับชมแล้วก็เป็นความรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของ Malihom ด้วยนะคะทุกคนก็วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ